ไม่ ยอมหลับ ทำอย่างไร ดีครับนาคถึงจะหลับ สบาย หรือว่านาคนี้ไม่มีสายเปลแกว่งไกว นี่หมอ จะทำอย่างไร พี่น้องหญิงชาย ที่มาชม ช่วยซื้อสายเปลจะโอละเฮ แกว่งไกว สายเปลเขามีสี่สาย จะซื้อกี่สายกันดี ขอบพระคุณทุกท่านที่จะมีน้ำใจ ไมตรีช่วยซื้อสี่สายในวันนี้ ให้เป็นเศรษฐี ทุกคน ดูสิใครจะช่วยซื้อสายออกมาแล้ว ขอบพระคุณนะฮะที่ช่วยซื้อสายเปลให้สี่สายเลย ชื่นใจเหลือเกินเลย นี่คือพี่น้องเนาะแถวนี้เนาะมีน้ำใจดีเอาใส่ขันสีทองให้เจ้านาคเนาะ ได้สายเปลสี่สายเหมาะเจาะ ทำอย่างไรดีเนาะ ยังขาดเบาะแม่นามน ช่วยซื้อเบาะให้หลานชายสหนึ่งคนหมอจะได้กล่อมหายข้างบนให้สุขล้น ชื่นใจ ขอบพระคุณทุกท่านมาฟังทำขวัญครับหมวดญาติผมนะหมอ ไกรลาศจะไม่ลืมคำว่าขอพระคุณ พี่น้องหญิงชายที่มีน้ำใจ การุณวันนี้จงรับเอาบุญให้เกื้อหนุน สุขใจ โอ้ยปะแป้งซะ ปะแป้งซะโอ้ยเอาหนอนแล้วหนอนตรงนั้นนั่นนะ โอ้ย โอ้ยปะแป้งซะ โอ้โหปะแป้งซะนอหัวหมดแล้วนะ โอ้ยเอานมใส่ปากเอานมใส่ปากให้หน่อย ได้สายเปลสีสายเหมาะเจาะ ดีใจจริงเนาะได้บอกละแม่นามน ช่วยซื้อบอกให้หลานชาย หนึ่งคนหมอก็กล่อมหายกังวลให้สุขล้น ชื่นใจ ขอบพระคุณทุกท่านละมาฟังทำขวัญครับมวลญาติผมนะหมอไกรราชจะไม่ลืมคำว่าขอบพระคุณ พี่น้องหญิงชายที่มีน้ำใจ การุณ วันนี้จงรับเอาบุญ ให้เกื้อหนุน สุขใจ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
สาธุ สาธุสาธุ ขอบพระคุณนะคะ